ฟังเพลงภาษาอังกฤษกันบ้างนะฮะ If I have to live my life without you near me, the days would all be empty. The night would seem so long. With you I see forever oh so clearly. I might have been in love before, but I never felt this strong. Our dreams are young and we both know they take us where we want to go. Hold me now, touch me now. I don't want to live without you. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. The world may change my whole life through, but nothing's gonna change my love for you. If the road ahead is not so easy, love will lead the way for us. Like a guiding star, I'll be there for you if you should need me. You don't have to change a thing. I love you just the way you are. So come with me and share the view. I help you see forever too. Hold me now, touch me now. I don't want to live without you. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. The world may change my whole life through, but nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I never ask More than your love. Oh. Nothing's gonna change my love for you. You won't know by now how much I love you. Wanna change my whole life through, but nothing's gonna change my love for you. Nothing's gonna change my love for you. You won't know by now how much I love you. The world may change my whole life through, but nothing's gonna change my love for you. Nothing's gonna change my love for you. You won't know by now how much I love you. The world may change my whole life through, but nothing's gonna change my love for you. For you. You won't know by now how much I love you. The world may change my whole life through, but nothing's gonna change my love for you.
ขอบคุณครับ นะฮะ หลังจากเราฟังเพลงอุ้ยตายขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ นะฮะฟังเพลงสากลกันไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวทีนี้ไปถึงช่วงสนุกสนุกกันบ้างนะฮะตะกี้น้องเกมน้องปอก็เอาความทรงความซึ้งครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ นะฮะ <coughs> เดี๋ยวต่อไปมีช่วงมีช่วงสนุกนะฮะเพราะว่าเรามีแดนเซอร์นะครับเราขนทีมกันมาเต็มเหนียวมากๆนะฮะและตอนนี้นะครับน้องปอน้องเกมก็เรายังไม่พบแต่ตะกี้เราเห็นแอบเห็นแดนเซอร์ชอบไหมฮะมีแดนเซอร์ด้วยสวยนะ สวยนะฮะถือว่าจัดเต็มมากเราไม่สวยดูสิเขาหลบอยู่หลังเสา นะฮะเราไม่สวยจะมีรองเท้าลอยมา รอเล่นนะครับแต่พี่แดนเซอร์นี่เต็มที่กันมากๆนะฮะวันนี้นี่น้องปอน้องเกมนี่มาถึงที่นี่กันตั้งแต่เที่ยงนะครับผมก็มีการมา run through นะฮะซ้อมต้องน้องปาล์มพี่ว่าน้องปาล์มอยากมีส่วนร่วมนะปรบมือน้องปาล์มเลยครับ มาสัมภาษณ์น้องปาล์มกันดีกว่าน้องปาล์มขึ้นมาบนเวทีลูกมาขึ้นมาขึ้นมา มาขึ้นเอาขึ้นเอาจริงเว้ยเฮ้ย น้องปาล์มครับเป็นไงบ้างครับคอนเสิร์ตพี่ปอสนุกไหมครับ
สนุก
พี่ที่อยู่ตรงนี้น่ารักมาน่ารัก แล้วน้องปาล์มน้องปาล์มน่ารักไหม
น่ารัก
พี่กีนกับพี่ปอใครหล่อกัน
พี่กิน
น้อง
เป็นเด็กเป็นเล็กอย่าหัดโกหก
เด็กมันฉลาด อ่ะแต่ปอก็หล่อปอก็หล่อใช่ไหม
อย่าเพิ่ง
แต่กีนหล่อกว่าอ่ะ มันส่งเสียงมาแล้วแปลว่ามันพร้อมนะฮะ อะไรครับอ้าวมันก็ยังไม่พร้อมเสียงมันลอยมาตามสัญชาตญาณนะฮะปอ นะฮะวันนี้ก็ เอาคุณแม่คุณพ่อน้องปอก็มาคุณแม่ก็มาทางนี้ผมให้คุณแม่นิดนึง นะฮะแล้วก็อาม่าน้องเกฟก็มานะฮะแล้วก็ญาติเกฟกันมาเข้ามาเต็มไปหมดเลยอะไรลูกน้องปาม น้องปามนี่ถือว่าไม่มีอะไรน้องปามนี่ตะกี้อยู่ข้างหลังวิ่งวุ่นกันให้ซนนะฮะถ้าเกิดใครที่ดูลัดดาแลนด์มาเราบ้าง ลัดดาแลนด์จะบอกว่าเขาไปดูซะเพราะว่ามีพระเอกรุ่นเล็กนะฮะหน้าเหมือนน้องปามมากน้องปามจริงๆเหมือนจริงๆไม่ได้แสดงเป็นผีด้วยนะ
เอานี้ให้น้องผมเป็นผีเหรอ
อะไรนะ
นี่ให้น้องผมเป็นผีเหรอ
ลูกปอ
พี่กินจะเอาน้องผมไปเข้าพวกพี่กินเนี่ย พี่กินเป็นผีไปคนเดียวพอละ
แกยังอยากมีอนาคตอยู่ใช่ไหม นะฮะพูดถึงความรักที่เรามีให้กันนะครับเห็นปอกัดกินอย่างนี้ก็บางคนจะชอบตกใจบางคนเล่นทวิตเตอร์นะฮะอันไหนใครเล่นทวิตเตอร์บ้างใครเล่นทวิตเตอร์ บางคนที่จะตกใจนะครับเพราะว่า บางทีปอทวิตกับกินคุยกันแรงๆสนุกสนุกแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะปอเคารพพี่ใช่ไหมลูก
มาก
<laughs> รักนะเก็บมานี่เลยมาเก็บมานี่เลยมาคุยกัน
ไปดีกว่า
มาขอเสียงปรบมือน้องปอ มาคุยกันก่อนไม่ซี
โอเค
หล่อมาก
อยากกัดมานานแล้ว
<laughs> ออกมาให้กันนะฮะเป็นไงบ้างครับกับ
เอาทำไมได้อะ
เดี๋ยวซีแกก็คอยก่อน
อ๋อ นั่นดูเป็นคนแบบเห็นตังค์ไม่ได้ไงไม่รู้
รู้ไหม พี่อยากให้เกมแต่งตัวนานเพราะพี่จะได้ยืนคล้องมาอะไรอยู่บนเวทีนานๆ
นี่ผมขึ้นมาเพราะจะมาโกยเหมือนกัน
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวไม่ใช่
ไว้รอก่อนไว้รอ
ก็ใช้เวลาอีกนิดนึงคนสวยก็ต้องแต่งตัวนะ
ใช่ครับน้องเกมคนสวยแต่งตัวนานนะฮะน้องปอเป็นไงบ้างครับคอนกับมินิคอนเสิร์ตครั้งนี้ฮะ
ก็เต็มที่แล้วครับก็ทั้งเวลาที่อยู่เหลืออยู่ก็เต็มที่ที่สุดแล้ว
เพราะว่าซ้อมมาหนักมากพี่ได้ข่าวนะฮะตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นนี่จนถึงค่ำจนถึงดึก
หนักมาก ใช่ใช่
ซ้อมตลอด
ซ้อมตลอด
หายใจเข้าหายใจออกเป็นเพลง
เป็นเนื้อเลยเนื้อลอยมา
มันเลิกไป
แต่พอวันจริงลอยออก
ได้ข่าวว่าพรุ่งนี้ก็มีคอนอีกใช่ไหมน้องปอ
พรุ่งนี้มีอีกครับพรุ่งนี้นี่ต้องไปดูกันอีก
ฮะ ต้องดูกันเยอะๆนะครับใครเป็นแฟนของใครก็ต้องสนับสนุน
คือมีมินิคอนเนี่ยผมได้ใช่ไหมผมได้เงินแต่
ฮะ ครับ ผมได้ลูก
แฟนคลับนี่เขาก็จะล่อยหลอ ตังก็จะ
แต่ทุกคนเต็มใจใช่ไหม
จะร้องไห้
ทุกคำพูดแกดูจริงใจ นะฮะวันนี้ต้องขอบคุณพี่ผู้จัดมากๆนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะกี่ครั้งกี่ครั้ง
ครับผม
น้องปังแกอยากมีส่วนร่วมจริงๆนะ ไม่ว่าจะกี่ครั้งนะฮะพี่ผู้จัดก็ยังบอกโอ้ทุ่มเทเต็มที่เสมอตะกี้ระหว่างที่แกร้องอยู่นะฮะพี่ๆเขาก็วิ่งวุ่นข้างหลังกันมีการเปลี่ยนสคริปต์กันตลอดเวลาพี่เห็นทุกอย่างนะฮะมีการเตรียมการกันเป็นอย่างดีนะครับอยากที่จะปรบมือให้กับพี่ผู้จัดนิดนึงนะฮะ
ครับผม
ขอบคุณพี่ๆนักดนตรีแสงสีแสงเสียงด้วย
ทำไมหัน
ถือว่านักดนตรีพี่ๆพวกนี้ อยู่คู่บุญกับพวกเรามาตั้งแต่
คู่บุญ
คู่บุญมากๆตามวัยลูกนะฮะอยู่กับพวกเรากันมาทุกคอนเสิร์ตแล้วก็หวังว่าจะอยู่กันไปเรื่อยๆตราบเท่าที่เรายังมีคอนเสิร์ตให้เล่นนะฮะ
ใช้คำเก่าไป นี่แล้วก็มีท่าเต้นสนุกสนุกจากครูเอ็มด้วยทีมครูเอ็มก็เป็น
ใช่ ไหนครูเอ็มอยู่ไหนเอาปรบมือให้ครูเอ็มนิดนึง ครูของเรานะฮะไม่ใช่ว่าแบบเราไปคว้าที่ไหนมาสอนนะไม่ใช่นะครับครูเอ็มนี่ถือว่าแบบประสบการณ์เพียบมาก
ใช่ครับสามารถสอนคนอย่างผมให้เต้นแบบนี้ได้นี่
โอ้ยแต่ปอก็เต้นเก่งอยู่แล้ว
ไม่ผมก็ถ่อมตัวไปงั้นเลย
พี่ก็ชมไปอย่างนั้นเหมือนกัน อะไรครับผมและตอนนี้นะฮะซิกแนวข้างหลังเราพร้อมแล้วนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไปพบกันกับน้องปอนักเกมในช่วงต่อไปเลยครับ
เพลงนี้เต้นตามได้กันเลยนะครับ
คนไม่ชอบใครเมา เราไม่เชื่อเธอ เธอไม่เชื่อก็ทำเขา ผู้เบา baby เชื่อเธอจะเซอร์ไพรส์ ก็มาลองให้รู้ Hey hey ลอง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 รักดู รู้เธอจะได้รู้ ดูลองเธอก็จะลองเธอก็จะลองลองรักดู ลองก็ไม่รู้ ใจไม่อยากที่ชวนน้อง ลองเข้ามาลองคบดู พี่ไม่ใช่เจ้าชู้ ดู baby พูดในความรัก เข้ามาลองให้รู้ Hey hey ดูลองเธอก็จะลองเธอก็จะลองลองรักดู เธอจะได้รู้ ลองดูลองดูลองลองรักดู ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้ ที่นี่เป็นสวีทมากๆอยากชวนไปเที่ยว
ดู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 เธอใคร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 เขาก็รู้ดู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 เธอชูใคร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 เขาก็รู้ ใจ ตัวไม่
ก็มาลองให้รู้ ลองดูลองลองรักดู เธอจะได้รู้ ลองดูลองรักดู ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้